อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงนะครับดีลการตกลงครั้งใหญ่นะครับในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัฐบาลอินโดนีเซียนะครับและรัฐบาลฝรั่งเศสนะครับ โดยรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจกับรัฐบาลฝรั่งเศสนะครับในการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่น Rafale นะครับจำนวน 42 ลำนะครับแล้วก็จัดหาเรือดำน้ำสกอร์เพนนะครับ2ลำ ซึ่งการจัดหาเรือดำน้ำสกอร์เพนของอินโดนีเซียเนี่ยมันเกิดจากโศกนาฏกรรมนะครับ ที่เกิดอุบัติเหตุของเรือดำน้ำรุ่น KRI แนงกาล่านะครับซึ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้มีเสียงเรียกร้องจากประชาชนเนี่ยให้รัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยจัดหาเรือดำน้ำที่ทันสมัยและปลอดภัยต่อกำลังพลของอินโดนีเซียให้มากขึ้นนะครับผม นอกจากเครื่องบินรบและเรือดำน้ำแล้วเนี่ย นะครับรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยยังลงนามกับทางฝรั่งเศสนะครับในการซื้อเทคโนโลยีในส่วนของดาวเทียมทางทหารนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังมีอีกดีลหนึ่งที่ผมว่าเป็นความสำคัญก็คือเขาขอ ให้ทางอินโดนีเซียเนี่ยถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็มีความร่วมมือทางอุตสาหกรรมนะครับ ด้านป้องกันประเทศเนี่ยหลายรายการกับบริษัทของอินโดนีเซียนะครับเป็นมูลค่าหลายแสนล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ย อินโดนีเซียเนี่ยไม่ได้เป็นประเทศแรกนะครับ ในอาเซียนที่ขอให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ เนื่องจากของไทยเองเนี่ยตอนที่ซื้อ BTR นะครับ BTR 3E1 เนี่ยเราก็เคยลงนามกับทางยูเครนว่าเราขอถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เราเหมือนกันนะครับ อ่ะ โดยเครื่องบินที่ซื้อนะครับ Rafale เนี่ย 42 ลำนะครับ โดยจะเป็นการลงนามในการจัดหาจำนวน 6 ลำก่อนนะครับในล็อตแรกแล้วก็อีก 36 ลำเนี่ยจะทยอยจัดหาในภายหลังนะครับ คาดว่าเป็นในส่วนของการจัดสรรงบประมาณนะฮะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยกองทัพอากาศอินโดนีเซียเนี่ยมีเครื่องบินขับไล่แบบ F-16 นะครับจำนวนประมาณนะครับ 33 ลำ แล้วก็มีเครื่องบินตระกูลซูนะครับซูแบบซู 27 แล้วก็ซู 30 เนี่ย จำนวนนะฮะประมาณ 16 ลำ ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยเขายกเลิกการจัดหาเครื่องบินตระกูลซูไปเนื่องจากว่า ตอนนี้เนี่ยเขากังวลผลกระทบจากกฎหมายของสหรัฐนะครับ กฎหมายที่มีตัวอักษรว่า CAATSA นะครับของสหรัฐที่จะคว่ำบาตรประเทศที่ให้การสนับสนุนการจัดหาอาวุธจากรัสเซียเกาหลีเหนือและอิหร่าน อินโดนีเซียเนี่ยก็เลยเริ่มต้องไปหาอาวุธจากชาติพันธมิตรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวนะครับ สรุปเครื่องบิน Rafale นะครับของฝรั่งเศสว่ามันมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับออกไปกันเลยครับ อ่ะครับมาในส่วนของการรีวิวสรุปนะครับเครื่องบิน Rafale ว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ จากที่ผมได้ไปดูในเว็บไซต์บริษัททางการนะครับของบริษัทผู้ผลิตเครื่องบิน Rafale เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า Rafale มีความน่าสนใจจริงๆนะครับ เนื่องจากเขาบอกมาเลยนะครับจากทางผู้ผลิตเลยนะครับว่าRafale เนี่ยถูกออกแบบมาให้รองรับกับ Modern Warfare นะครับหรือสงครามในยุคสมัยใหม่นะครับมาพร้อมกับระบบอาวุธที่ทันสมัยนะฮะที่สำคัญเนี่ยการออกแบบของ Rafale เนี่ยจะยึดหลักคำว่านะครับ Omni Role Design นะครับ โดยคำว่า Omni Role Design ก็คือออกแบบมาเพื่อใช้งานได้หลายภารกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจโจมตีนะครับ ภารกิจลาดตระเวนนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้แน่นอนนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมาพร้อมกับระบบอาวุธที่ทันสมัยรวมไปถึงระบบเรดาร์ที่ทันสมัยเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นน้องๆ F-35 ได้เลยนะฮะ สำหรับเครื่องบิน Rafale แล้วก็ยังมาพร้อมกับคุณลักษณะที่สำคัญมากๆก็คือเขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายในการบินที่ค่อนข้างต่ำนะครับ เท่าที่ผมไปดูเนี่ยก็ถือว่าต่ำจริงๆนะฮะ เมื่อเราไปดูจากเว็บไซต์ avitia.net นะครับผมลอง เปรียบเทียบดูนะครับ ถ้าเครื่องบิน Rafale เนี่ยเทียบกับ F-35 นะครับ เนื่องจากว่าไทยเนี่ยเราซื้อ F-35 เนาะจากสหรัฐใช่ไหมครับ เป็นชาติในอาเซียน ผมก็เลยเอา Rafale เนี่ยมาเทียบกับ F-35 โดยคร่าวๆนะครับ จากเว็บ avitia.net เนี่ยเขาบอกว่าเครื่องบิน Rafale เนี่ยจะใช้นะครับค่าบำรุงในการทำการบินต่อชั่วโมงเนี่ยประมาณนะครับ 28,000 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ในขณะที่ F-35 เนี่ยจะใช้จำนวนเงินถึง 43,200 US ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือ F-35 เนี่ยจะใช้ค่าบำรุงในการบินต่อชั่วโมงเนี่ยเยอะกว่าของ Rafale อยู่แล้ว อันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของ Rafale ที่เขาเคลมว่า มันประหยัดกว่าก็ประหยัดกว่าจริงๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของเทคโนโลยี BVR เนี่ยหรือว่า Beyond Visual Range นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการทำการรบเนี่ย ในส่วนของ Rafale เนี่ยได้ไปเพียง 90% นะครับ ในขณะที่ F-35 เนี่ยได้ไป 94% ในส่วนของระบบอาวุธเนี่ยทางเว็บไซต์ avitia.net เนี่ยได้ให้คะแนน Rafale ไว้ 8.6 เต็ม 10 นะครับ ในส่วนของ F-35 เนี่ยก็ให้ 8.6 เต็ม 10 ระบบอาวุธเนี่ยถือว่าเท่ากันนะครับ แต่เทคโนโลยีโดยรวมเนี่ยRafale เนี่ยได้ไปเพียง 8.5 เต็ม 10 ในขณะที่ F-35 นะครับได้ไป 9.5 เต็ม 10 นะครับ ในส่วนของการทำการไต่เพดานบินนะครับ Rafale เนี่ยจะทำได้ดีกว่า F-35 นะครับ ก็คือสามารถทำความเร็วได้สูงสุดในการไต่เพดานบินนะครับ อยู่ที่ 300 เมตรนะครับต่อวินาทีนะครับ ในขณะที่เครื่องบิน F-35 เนี่ยจะทำได้เพียง 230 เมตรต่อวินาที มาดูในส่วนของ ความเร็วกันบ้างนะครับspeed เนี่ย Rafale เนี่ยมีเยอะกว่าของ F-35 นะครับ ก็คือความเร็วของ Rafale เนี่ยจะอยู่ที่ 2 มัคนะครับในขณะที่ F-35 เนี่ยจะอยู่ที่ 1.60 มัคนั่นเองนะครับ การประหยัดน้ำมันนะครับ น่าแปลกใจเหมือนกันว่า Rafale เนี่ยทำได้ดีกว่าก็คือจะอยู่ที่ 0.70 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในขณะที่ของ F-35 เนี่ยจะอยู่ที่ 0.80 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ต่างกัน 0.10 เลยทีเดียว นะฮะในส่วนของ ค่าใช้จ่ายของเครื่องบินนะครับ Unit Cost เนี่ย Rafale เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับ100,000นะครับ100,000130 ล้านนะครับ ขออภัยไม่ใช่100,000นะครับ130,000 ล้านนะครับอ่านผิดนะครับ อ่านผิด ในขณะที่ F-35 เนี่ยจะอยู่ที่180,000 ล้านนะครับ โอ้โห US ดอลลาร์นะครับ ถือว่าแพงกว่าค่อนข้างมากเลย อันนี้จากเว็บ rpt.net นะครับ เดี๋ยวผมจะ ก๊อปลิงก์ตัวนี้ให้เป็นแหล่งอ้างอิงด้วยว่า reference นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ทางเว็บ rpt.net ก็บอกว่าเครื่องบินทั้ง 2 ตัวเนี่ย อยู่ในเกณฑ์ overall rating excellent ทั้งคู่นะครับ ถ้าถามผมแล้วเนี่ยผมมองว่า โดยส่วนตัวนะ ผมยังแนะนำว่าไทยคิดถูกที่ซื้อ F-35 นะครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ย F-35 เนี่ยก็ยังคงดูดีกว่านะครับ ถึงแม้อาจจะแพ้ในเรื่องของ unit cost แล้วก็แพ้ในเรื่องของค่าบำรุงนะครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องดูกันต่อไปนะฮะ โอเคครับ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ